สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแหม่มก็มาที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์จังหวัด อุตรดิตถ์ค่ะ มีรถนี่จอดอยู่ ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพซะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่เขา ทำท่อขึ้นมา แบบลุยน้ำได้เลยนะ สวยมากเลยค่ะวัด สวยมากๆ นี่ค่ะ อุ๊ยขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
เทพเจ้าอันสิงสถิตทุกประเทศ เขตแดนแสนโกฏจักรวาล
ให้ดูรถ เป็นตั้งอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์นะคะ ข้างบนนั้นเป็นเหมือนตะเกียงเลย เหมือนตะเกียงเลย ตั้งไว้ข้างบนสองอัน
ล้วนมีจิตโสมนัส ปรารถนาถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาท
ถ้าพี่แอดมาเห็นรถคันนี้พี่แอดจะอึ้งแค่ไหนเนี่ย
ธิบดีศรีสินมหา
ไม่รู้ว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า
ตุลพิภกรทุกประการ
เขามี อีกที่หนึ่งนะคะ แบบ เป็นศาลา ที่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะ เขาก็เลยกำลังพูด เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการ ถวายพระพรให้กับ ในหลวงร.10เนี่ยค่ะ วันนี้เป็นวัน ประสูติใช่ไหมคะ
ธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพล
นี่ป้าแหม่มก็มาถ่ายตรงนี้นะ ถ่ายรถ เอาไปฝาก พี่แอดคาราบาว หรือใครอยากจะตกแต่งอย่างนี้ก็นะ นี่ เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงบ้านยาย แต่ก่อนนี้เวลาหมา ไอ้หมา <laughs> เวลาควายตายค่ะ เขาจะเก็บหัวไว้แบบนี้ ไว้ที่ต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ แขวนไว้นะที่ต้นไม้ แล้วก็เนี่ย ก็เราก็จะจำได้ว่าตัวไหนชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่บ้านจะมีนะ มีชื่อเสา มีชื่อสุข นะคะ ควายนี่แหละ ควายนะ ไม่ใช่หมา เมื่อกี้พูดผิดค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ โอ้โห กว่าจะได้อย่างนี้นะ ดูถังน้ำมันสิคะ นี่อุปกรณ์นี่นะ คือแบบ เห็นไหมคะ นี่สำหรับที่เขาห้อยคอใช่ไหมคะ เนี่ยใช่ไหมคะ นะ มีหัวควายจริงๆเลยนะคะเนี่ย ของจริงของแท้ทั้งนั้นเลยนะคะ ดู โอ้โห เมื่อก่อนเป็นเด็กก็กลัวนะคะ ตอนเล็กๆเลยเล็กๆเลยกลัว แล้วก็พอโตมาหน่อยก็ไม่กลัวก็ จะเดินผ่านก็จะบอกกับเขาอะนะคะบอกสุกเสาอะไรเงี้ยนะวันนี้มาเยี่ยมนะอะไรเงี้ย เพราะมันอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ ก็มาเยี่ยม บ้านยาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีละครั้ง เวลาปิดเทอม เนี่ยค่ะ Unseen in Museum นะคะ พิพิธภัณฑ์ เมืองโบราณนี่นะคะ เมืองโบราณ <laughs> ออฟโรด ออฟโรด เมืองลับแล โอ้นี่มีพระจริงไหมคะเนี่ย พระจริงไหมคะ ระวังโดนคนแกะไปนะ นะคะดู โอ้โห สุดยอดมาก สุดยอดมากเลย คนที่แต่งรถนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์ต่อนะคะ หรือว่าเดินด้านหน้านี้ก่อน อ้าว คนไปพิพิธภัณฑ์ออกมาซะแล้ว เดี๋ยวมันจะเดินไปด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะ อุตรดิตถ์ก็เป็นเมืองเหนือแล้วนะคะ เพราะนั้นสัญลักษณ์บ้านเรือนก็จะเป็นมีกาแลเนาะ นั้นบนสุดนั้นหลุดร่วงมาข้างหนึ่งข้างซ้ายนะ ข้างขวาของจั่วล่างนี่หัก ก็ผุพังไปตามกาลเวลานะคะ นี่ต้นไม้จริงหรือต้นไม้เทียมก็ไม่รู้อะ สวยดี เพราะผมชอบ โอ้ เป็นเทียมค่ะ เป็นปูน ปั้นๆ ทำเหมือนเนาะ องค์นะคะ นี่เป็นน้ำตก เนี่ยถ้ามีบ้านกว้างๆอยากทำแบบนี้ค่ะ แล้วทำน้ำตก ชอบ ถนนอนุสรณ์รัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี 9 มิถุนายน พ.ศ. 2549 อ๋อ 49 ปีนี้ 68 ก็ผ่านมา 19 ปีนะคะ ก็มากับคุณย่าพาดูนะ ก็เลยแยกย้ายกันถ่าย จะได้แต่ละมุมมอง <laughs> ของสองคนที่ไม่เหมือนกันนะคะ นี่เป็นพิธีก่อนพุทธาแขวนบาทบูชาพระแท่นศิลาอาสน์ตอนที่เขาทำเป็นกึมีภาษาจีนด้วย ข้างในก็มีห้องน้ำด้วย พาชม รอบบริเวณนี้ก่อนนะคะ จะได้เข้าไปที่ในพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าไม่รู้อะ นี่ค่ะ ตู้บริจาค สำหรับสรงน้ำพระ รัชกาลที่5กับรัชกาลที่6นะคะ รัชกาลที่5องค์ซ้าย องค์ด้านขวานี้เป็นรัชกาลที่6เดี๋ยวเราเดินไปอ่านหน่อยนะคะ ว่าสร้างในปีไหน เดี๋ยวเดินไปอ่านค่ะ ดูตรงนี้ก่อน พระประจำวันนะคะ โอ้ สวยจังเลย หล่อได้สวยนะคะ เป็นทองเหลืองนะ เขาจะเริ่มด้วยวันอะไรคะเนี่ย ไม่ได้เขียนไว้ป้าแหม่มก็ลืมละ ป้าแหม่มมาวันศุกร์ จำได้ว่าวันอังคารพระนอนนะ อาทิตย์จันทร์อังคาร องค์นี้พุธพฤหัสศุกร์นี่สิ ศุกร์ ปางสมาธิใช่ไหมคะ เรียก ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วย อู้ บาทน่ารักจังเลยรูปบาท นี่เป็นโมบายกระดิ่ง โมบายกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แต่คงไม่มีข้างในค่ะ เพราะถ้ามีข้างในคงจะดัง
เราอ่านดูรุ่นใหม่นะเดี๋ยวเขียนไป
ก็มีเนี่ย เวลาลมมาคงจะดังดีนะคะ
ไม่ต้องใส่ถุงละเราทำเครื่องหมายไว้
เชิญทำบุญกระเบื้อง หมวย น่ามาทำนะ นี่ไม้
เอาไปวาง
น่าจะมี อะไรบอกซะหน่อยนะคะเนี่ย หรือว่าไม้ตะเคียน การกราบบูชาพระพุทธปฏิมาพระแท่นศิลาอาสน์ โอ้ สวยมาก ใช้หิน ก็ศิลาเนี่ยแปลว่าหินนะคะ เนาะ พระแท่นศิลาอาสน์
ธรรม ถ้าเจริญพุทธมนต์
พระพุทธ รัตนวิมล
ก็ตามรายชื่อนี้ได้ทั้งหมด 10 ท่านนะครับ
28 สวยเนาะ
ก็มี1คุณเพียรจาน
นี่จุดเช็คอิน พระ
คุณตำรวจหญิงเฮง
วัดพระแท่น
คุณเพียรพิเทศ4คุณสุใจเพชรเอี่ยม5คุณวลีสิงห์เอี่ยม
ตรงนี้เรียกเสมาใช่ไหมคะ เสมาหายไป
7คุณประคองมาทิพย์8อเนกพิเศษธนรักษ์วงนนท์9คุณนงรักษ์ทรงพร10คุณฐานที่กำลัง
ลูกนิมิตลูกนิมิต
โบสถ์ที่ทางบุญ
เขาก็ทำแบบผสมผสานแล้วนะคะ ข้างในเป็นกระจกแล้วค่ะ ถ้าไม่ผิดก็คือโบสถ์นะ แต่ว่า เป็นประตูกระจกกั้นก่อนที่จะถึงเพื่อมีการปิดเปิดเป็นเวลาคิดว่านะ เพราะว่าประตูโบสถ์จริงๆอยู่ข้างใน อันนี้เป็น ประตูกระจกเนาะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแหม่มก็ จะย้อนไปดู พระรูป ของรัชกาลที่5รัชกาลที่6ว่าสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่ นายยวด ตั้ง ผู้สร้างพ.ศ. 2468 100 ปีค่ะ นี่นะคะ เป็นผู้ สร้างนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห100 ปีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเดินไปให้สุดโน้นนะแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนมาดู พระตำหนักสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ เหมือนเป็น คนจริงเลยค่ะ ดูสิ โอ้โหขนลุกเลย สวยมากสวยมาก โอ้โห น่าทึ่งนะคะเนี่ย นี่เป็นพระเจ้าตากสิน ตำหนัก สมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชค่ะ นี่ค่ะ มีคนเอาตุ๊กตา มาคงจะมาถวายท่านนะ แต่เราไม่กล้าขึ้นไปหรอกเขาอนุญาตป่ะไม่รู้ นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะรอบๆใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ ถ้าเพื่อนๆกันก็มาหา มาพบเจอกันได้กับน้องรุ่งนะคะรุ่งนภาแฟมิลี่ กับน้องช่างโจเนาะ อะไรนะคะบ้านสวนนภัสวรรณนะก็อยู่ที่นี่ ป้าแหม่มมาก็จะถ่าย มุมหนึ่งอะเนาะ ก็ แต่ละคนมาเนี่ย ขนาดมาพร้อมกันเนี่ยมาพร้อมกับคุณย่าพาดูเนี่ยก็ <laughs> จะถ่ายกันคนละที่นะคะ เขาก็เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ป้าแหม่มก็มาเดินตะโหลโตเตอยู่นี่นะคะ มีพระ ถ้าดูจากท่านั่งเหมือนจะเป็นพระ อะไรนะคะ เรียกหลวงพ่อโต ไม่ทราบใช่ป่ะนะ ไม่รู้จะใช่ไหม เดี๋ยว ถือโอกาสให้ดูนี่ค่ะ ต้นมะละกอ ดูสิหักซะแล้ว ลูกเต็มเลยค่ะนั่น ไม่รู้หักเมื่อไหร่ค่ะ ลูกเต็มเลย กองเห็นไหมคะน่ะ เดี๋ยวป้าแหม่มขยายนิดนึงนะคะ นะคะมะละกอ อู้ยตายละ เสียดายจังเลยอ่ะ เราปลูกก็ยังไม่ค่อยจะขึ้นเลยนี่หัก เป็นกิ่งแยกมาจากต้นใหญ่ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่นู่นนะ ดูลูกสิคะ พลาวเลยลูก <laughs> ลูกค่ะถ่ายมะละกอด้วย เห็นไหมคะน่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาแยกออกมาค่ะ ต้นขวามือนี่แยกออกมาค่ะ ลำต้นใหญ่เหมือนกันเลย แล้วก็มีเล็กข้างซ้ายก็มีลูกอีก ต้นเดียวนี่ค่ะ 3กิ่ง 3ยอด แยกมาเป็นสามต้นเลยเนาะ จริงด้วย สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ก็ องค์นี้ไม่รู้ปู่เกษมหรือว่าหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวด มีเขียนไว้ไหมคะ ไม่เขียนค่ะ ไม่เขียนไปมันก็ไม่รู้อะ จำไม่ได้ค่ะ แต่น่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์ดังๆอะนะคะ นี่พระแบบนี้เรียกว่าพระศรีวลีใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบไม่มีชื่อบอก แต่ที่เห็นแบบ มีถือกลดกับไม้เท้าอย่างนี้นะคะ คือเดินธุดงค์อะเนาะ น่าจะเป็นพระศรีวลี ทางโน้นก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณไหมคะ เห็นด้านหลังนะ เราก็จะไม่เดินลงไปค่ะ เพราะว่า ก็ไปไกลเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะอ้อมกลับ เขาก็จะหากัน นี่ดูต้นสิคะ ต้นกำปูอ่ะ โอ้โห มีเฟิร์น มีมอส มีต้นอะไร เลื้อยเต็มเลยอ่ะ เนี่ย ดูสิคะ ใหญ่มากเลย เป็นแบบกล้วยไม้อ่ะนะคะ กล้วยไม้ป่าเนาะ เต็มเลย ทุกกิ่งเลยอ่ะ โอ้ ชอบมาก ชอบมาก สวยค่ะ สวย นี่บริเวณวัดนะคะ ก็เงียบสงบ ดูโบสถ์สิคะ ข้างๆ วิจิตรการตามากเลยอ่ะ นะคะ สวย ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวอุตรดิตถ์ก็ มาดูเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวป้าแหม่มก็จะไปตรงที่มีพระรูปของร5กับร6นะคะ จะไปอ่านว่าเขามาสร้างไว้เมื่อไหร่นะคะ มาต่อกันนะคะ ตรงนี้ รัชกาล ที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า
ญาณสังโย
2000
ขอตั้งจิต อุทิศผล
ที่ 24 ตุลา พ.ศ.
ที่แผ่ไป ให้ไพศาล
2444 ถึง พ.ศ.
ถึงบิดา
2553
มารดา ปู่ย่าตายาย
วิทยาลัยอาชีว
ครูบาอาจารย์
ศึกษาอุตรดิตถ์ผู้สร้างถวายเป็นอนุสรณ์
หลาน ญาติมิตร
กฐินพระราชทานประจำปี
ให้คนเคยร่วมกิจการ
24 ตุลา 2553
ทั้งหลาย ไม่มีส่วนได้ ในกุศล ผลบุญนั้น
53 ก็ 15 ปีที่แล้วนะคะ
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร เทพเทวัน ขอให้ท่าน
โอ้โห สวย
ได้กุศล
สวย
ผลบุญ
องค์เหมือนรูปที่เราเห็นเลยเนาะ
นี้เถิด ขอพระสงฆ์ อาเสสา
คือคุณตานะคะ
ธรรมโว
ส่วนองค์นี้รัชกาลที่6 นะคะ
อัมหาตัง ปะปุญติ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
น่าจะสร้างพร้อมกันละมั้ง
ภัตตาที่ได้พิจารณาวิจัยแล้ว
ไม่พร้อม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทรงพระยศเป็นพระบาทสมเด็จ
ขอน้อมรับไว้ เลี้ยงดูเหล่าหลานข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ในความกุศลในวันนี้
เสด็จยกช่อฟ้าวิหารพระแท่นศิลาอาสน์ปี 2552 พระมงกุฎเกล้ามา 52
ทั้งนี้ขอมีพวก และเจ้ากรรมเลยเพื่อความสบายใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อพระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติอนุญาตแล้ว ขอให้พระภิกษุสงฆ์สาธุขึ้นพร้อมกันเพื่อจะได้รู้ว่า
ไฟไหม้วิหารวัดพระแท่นศิลาอาสน์เมื่อวันที่
อนุญาตแล้วพระเจ้าค่ะ
5 มีนา 2451
พระพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สร้างเป็น อนุสรณ์ 100 ปี
พุทธังภควันตังทิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม
เมื่อพ. ศ. 2552 อ๋อ
ธัมมังนามัสสามิ
ยกช่อฟ้า
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
ใช่เหรอ 2552 เหรอ
ขออนุญาตจบพิธีวันนี้
ยกช่อฟ้า อ่ะ ก็งงเหมือนกันนะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูป
จำไม่ได้ค่ะว่าเมื่อกี้นี้ได้ถ่ายรูป ตรงนี้ไปหรือยังนะคะ หลวงปู่มั่นค่ะ ที่ข้างหน้ามีเป็น ไม้ไม่รู้ว่าไม้ตะเคียนหรือไม้อะไรนะคะ มีอยู่3มีต้นหนึ่งยาวหน่อย แล้วก็2ต้นที่ทาสีเหลือง นี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าท่านเลย นะคะ สวยมากๆ นี่ข้างหน้าเห็นไหมคะ มีเป็นคล้ายๆ เขาเรียกอะไรลงมาสองข้างของ รูป วิหารวัดพระแท่น สวยมาก จริงๆค่ะ นี่นะคะ
วันนี้ก็คง